สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับเช้าเช้าวันเสาร์นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงช่วงเที่ยงนะฮะก่อนรับประทานอาหารกลางวันครับนะอาจจะเป็นเช้าสำหรับหลายๆท่านนะเพราะว่า หลังจากทำงานมาเหนื่อยนะฮะก็เพิ่งตื่นกันมานะครับแต่บางท่านอาจจะตื่นมาเช้ามากแล้วนะครับก็ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงช่วงเที่ยงนะครับกลับมาพบกับรายการ envi insider by ดอกเตอร์ O และผองเพื่อนครับซึ่งวันนี้นะฮะก็จะเป็นดอกเตอร์โอครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับที่มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วก็ พูดคุย นะครับนำมุมมองนะครับที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนนะฮะมาฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ ผองเพื่อนนะฮะน้องต้นน้องเอิร์ธก็ช่วงนี้มีภารกิจนิดหน่อยนะครับแต่คิดว่าโดยเร็วๆหลังจากนี้นะฮะคงจะต้องขอร้องแกมบังคับนะฮะไม่กลับมานี่พี่โอจะต้องจัดการแล้วนะฮะให้กลับมาพูดคุยในรายการ envi insider นะครับมาพบกับแฟนประจำรายการของเรานะครับก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ประเด็นที่วันนี้นะฮะดอกเตอร์โออยากจะ ชวนทุกท่านมาพูดคุยนะฮะแล้วมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยนะครับคงจะเป็นหนึ่งเรื่องที่ดอกเตอร์โอมองว่ามันมีมีความสำคัญ นะครับแล้วไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราพูดถึง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันอยู่ในอากาศ ขยะนะหรือขยะพลาสติกที่เราเห็นเป็นชิ้นๆนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่มันมีความสำคัญและต้องบอกว่า เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่อาจจะอยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานนะครับจนถึงวันนี้ก็ยังอยู่นะครับแต่ด้วยกระแสอะไรต่างๆอาจจะถูกพูดถึงน้อยลงเนี่ยนะครับนั่นก็คือเรื่องของน้ำเสียครับนะฮะเพราะว่าน้ำเสียนี่ เสียมากเสียน้อยนะครับหรือแม้กระทั่ง มันอาจจะส่งผลในเรื่องกลิ่นนะครับมีเรื่องของสีที่มันปนเปื้อนอยู่นะครับรวมไปถึงณปัจจุบันนี้ด้วยกระบวนการผลิตที่มันมีความซับซ้อนมีการพัฒนามากขึ้นแน่นอนครับน้ำเสียมันก็มีการพัฒนามากขึ้นนะครับรวมไปถึงถ้ามองในมิติที่เรากำลังเข้าสู่โลกในช่วงที่มันขาดแคลนน้ำนะครับใน ในอนาคตอันใกล้เนี่ยมุมมองที่เราจะบริหารจัดการเรายังคงมองน้ำเสียเป็นน้ำเสียไหมหรือเราจะมองน้ำเสีย เป็นสิ่งที่มีมูลค่าสำหรับเราในอนาคตวันนี้ดอกเตอร์โอไม่ได้มาคุยคนเดียวนะครับเชิญวิทยากรรับเชิญนะครับหนึ่งในผองเพื่อนดอกเตอร์โอมาพูดคุยด้วยครับยินดีต้อนรับคุณโยนะครับคุณอนุวัตร ประพันธ์ครับสวัสดีครับคุณโยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับดรโอครับ
ครับก่อนอื่นต้องต้องขอบคุณคุณโยนะฮะคุณอนุวัฒน์มากนะครับที่ สละเวลามาพูดคุยนะฮะแบบสนุกสนานและเป็นกันเองนะครับคุณโยนะฮะไม่ต้องไม่ต้องเกรงนะฮะนะต้องบอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับโยกับโอนี่เป็นเพื่อนกันมายาวนานมากนะครับ <laughs> เพราะจริงแล้วเราเราเรียนที่ภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับเรียนในระดับปริญญาตรีพร้อมกันนะครับนะอยู่พูดง่ายๆคือรุ่นเดียวกันนะครับเราเตะฟุตบอลกันมานานนะครับทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้เตะแล้วนะครับเพราะว่าสุขภาพร่างกายไม่ไหว <laughs> นะฮะโอเคครับโยครับ ต้องรบกวนคุณโยช่วยช่วยแนะนำตัวเองนะครับแล้วก็ประสบการณ์การทำงานปัจจุบันอดีตทำอะไรปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่หน่อยจะได้
ครับผม
ถูก register มาเป็นหนึ่งในผองเพื่อนดรโอฮะเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์โอแล้วก็ทีมงานครับที่ให้เกียรติและเรียนเชิญผมขึ้นมาร่วมวันนี้ครับก็ชื่อจริงอนุวัตร
ครับ
ประพันธ์ครับชื่อเล่นชื่อโย นะครับก็ ตอนป.ตรีก็วิศวกรรมสิ่งแวดล้อมร่วมกับอาจารย์โอป.โทไปต่อบริหารด้านการจัดการภาคเอกชนที่นิด้านะครับประสบการณ์ทำงานก็ดูจากหน้าดูจากทั้งทั้งทั้งผมทั้งอาจารย์โอก็เราก็ยี่สิบกว่าปีแล้วผมก็ทำงานมายี่สิบกว่าปี
ครับ ครับ
นะครับก็อยู่ทั้งบริษัทเมืองไทยแล้วก็บริษัทต่างชาติที่เป็น global business ด้วยอยู่ใน field water กับ process technology นะครับมายี่สิบกว่าปีปัจจุบันก็เป็น general manager บริษัทอิชิตะจำกัดประเทศไทยให้อยู่ประเทศไทย นะครับคร่าวๆประมาณนี้พอไหมครับอาจารย์โอ
อ่าพอก็โอเคครับคุณโย <laughs> นะครับก็ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในของเพื่อนดรโอที่ทำงานในภาคเอกชนแล้วกันนะครับมีประสบการณ์ทางภาคเอกชน นะครับมาอย่างเป็นอีกหนึ่งตัวจริงเสียงจริงแล้วกันนะครับถ้าพูดเรื่องของน้ำเสียการ บริหารจัดการการเอาเทคโนโลยีอินโนเวชันมาใช้นี่ก็นะก็มองซ้ายมองขวาหาใครไม่ได้นะฮะก็คนนี้แหละฮะเป็นหนึ่งในตัวจริงเสียงจริง
อีกเพิ่มสักนิดนึงก็ก็ให้ให้มุมมองเพิ่มนะครับก็อย่างอิชิตะที่อยู่ปัจจุบันก็ทำที่อาจารย์โอพูดนะฮะก็ทำหลักๆเราก็เอาเทคโนโลยีเอา
เอ่อคุณ เชิญครับ
innovation จากทั้ง membrane เทคโนโลยี resin เทคโนโลยี absorption แล้วเราก็มา apply ใช้ในทั้งเมืองไทยแล้วก็ Southeast Asia ในกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมเราทำหลักๆอยู่สี่เรื่องนะฮะก็มีทำระบบผลิตน้ำบริสุทธิ์แล้วก็มีเข้าไปทำในเรื่องของแปรรูปของ
ครับ
food and beverage ไปเพิ่ม value added ในเชนนี้
อืม ครับ
อีกอันหนึ่งก็ทำ
ครับ
recycle น้ำเสีย ซึ่งซึ่งเราก็มีการพูดคุยกันไป
แหม ครับโอ้เยี่ยมเลยครับขอบคุณครับโยครับก็ผมคิดว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมน่าจะน่าจะเห็นบทบาทนะครับก็ที่อยู่ในวงการทางด้านน้ำเสียครับก็แน่นอนฮะดรโอชวนผองเพื่อนมาคุยต้อง
ประมาณนี้
ต้องต้องเป็นสุดยอดนะฮะเอาละครับคุณโยครับเดี๋ยวขออนุญาต เริ่มคำถามแรกนะฮะเอาแบบคุยแบบเป็นกันเองสั้นๆในมุมมองมุมมองโยมอง น้ำเสีย นะครับอย่างไรบ้างนะครับ คำนิยามยังเหมือนเดิมไหมหรือสถานการณ์อดีตปัจจุบันอนาคตมัน มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างในมุมมองคนที่อยู่ในวงการนี้มา ยี่สิบ กว่าปีเหมือนกันครับ
ได้คำถามนี้ดีมากจนแต่ผมไม่ค่อยกล้าให้คำนิยามทางวิชาการเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวอาจารย์โอให้
<laughs>
ผมไม่ผ่านแต่ผมให้
เฮ้ยเอาไปเลย
ในมุมมองนี้ดีกว่าว่ามันมันปัจจุบันเนี่ยมันเป็นประเด็นสำคัญและก็ใหญ่มากในปัจจุบันเพราะหลักๆเนี่ยทรัพยากรน้ำทุกคนรู้แล้วมีจำกัดทุกคนรู้กันหมดว่ามีจำกัดมีจำกัดมีจำกัดแต่ในขณะเดียวกันในอีกประอีกประดับหรือพาราดอกที่เกิดขึ้นก็คือในภาคธุรกิจหรือภาคอุตสาหกรรมทุกคนก็มุ่งเติบโต
ครับ
มุ่งขยายมุ่งขายเพิ่มผลิตเพิ่มมุ่งกำไรเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเริ่มมันเริ่ม
อืม อืม อืม
เริ่มเหลื่อมล้ำกันมากขึ้นมากขึ้นมีการแย่งน้ำกันมากขึ้น
ครับ
และตรงนี้ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันต้องมาเริ่มมองที่ว่าเริ่มเห็นคุณค่าหรือมอง เอ่อ value added ต่อน้ำต่อทรัพยากรเนี้ยเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่ามีจิตสำนึกในเรื่องพวกนี้
อืม อืม
อย่างไรในในเรื่องนี้เนี่ยนี่คือเรื่องแรกประเด็นแรกที่ผมฝากไว้
ครับ
กับอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยบางครั้งเนี่ยในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ได้มองประเด็นน้ำเสียตามนิยามของน้ำเสียจริงๆบางครั้งเนี่ยมองว่าน้ำทิ้งเขาใช้ผมว่าส่วนใหญ่เราจะใช้คำว่าน้ำทิ้ง
อืม
คือเขามุ่งมุ่งโฟกัสที่อุตสาหกรรมเขาผลิตอะไรยกตัวอย่างเช่นสมมติลูกค้าผมโรงงานผลิตน้ำตาลเขาก็จะมุ่งที่กระบวนการที่เกี่ยวข้องกับน้ำตาลเพราะฉะนั้นน้ำที่ออกมาระหว่าง
ครับ อืม
process ที่ผลิตผลิตไปเนี่ยอันไหนที่ทิ้งออกเนี่ยทิ้งออกถ้าไม่รู้จะทำยังไงเขาก็ทิ้งแล้วกันหรืองั้นก็ถ้าจัดการหรือจะเก็บไม่ได้ก็ทิ้งแต่ไม่ทันมองว่าเนี่ยมันเป็นน้ำเสียจริงหรือยัง
อืม อืมอืม
หรือมันเป็นหรือมันสามารถยังมีคุณค่าหรือสามารถเอาไปทำอะไรได้อีก อันนี้คือมันขาดกระบวนการหรือขาดคนที่ลงมาเข้าใจหรือเข้าถึงเรื่องตรงนี้จริงๆจังๆแล้วก็ลงมาวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็กลับมาพัฒนาว่า เฮ้ยบางครั้งมันอาจจะยังไม่ต้องเป็นมันยังไม่ต้องทิ้งนะมันยังไม่ใช่เป็นน้ำเสียเลยบางครั้งมันสามารถนำกลับมาใช้ซึ่งอิชิตะเราก็เข้าไปทำตรงนี้
อืม
ได้ในระดับหนึ่งในกลุ่มลูกค้าเราแต่ก็เราไม่ได้ cover ทุกลูกค้าแต่อยากจะให้มุมมองว่าณปัจจุบันตรงนี้ระหว่างน้ำทิ้งกับน้ำเสียนะมันเริ่ม
อืม ครับ
คนไม่ได้โฟกัสตรงนี้ละมองคือคือมองตัวเงินหรือมอง production ของตัวเองเป็นหลักนี่คือประเด็นหลักที่ผมมองเห็นนะครับ
อืม ครับ จริงๆชอบ ชอบที่โยพูดนะครับ เพราะว่า เอ่อ คำว่า น้ำเสียเนี่ย คนที่จะบอกว่าน้ำเสียเนี่ย มันอยู่ที่มุมมองของคนเนาะ มันเหมือนเรามองเลขหกกับเลขเก้าอ่ะนะ
ใช่
ถ้าอยู่กับคนละด้านเนี่ยนะครับฝั่งหนึ่งเขาอาจจะบอก
อืม อืม
เฮ้ย อันนี้มันไม่เสีย ใช่ไหมครับ อีกฝั่งหนึ่งบอกมันเสียแล้วอ่ะนะครับ ดังนั้นก่อนที่ เอ่อ เราจะ ทำให้ มองว่าเขามันเป็นน้ำเสียเนี่ย จริงๆแล้วเราอาจจะต้อง ต้องมาร่วมด้วยช่วยกันในการมองนะครับ นะว่า มองไปลึกๆถึงคุณค่าถึงความจำเป็นถึงสิ่งนั้นนะครับ ก่อนที่จะปล่อยให้เขาไปเป็นน้ำเสียนะครับ หรือ เอ่อ อย่าไปมองแค่ว่า เออ เสร็จแล้วเดี๋ยวทิ้งไป แต่เพราะว่าโลกในอนาคตนะโย เนาะ เราเรา
อืม
เราอยู่ในวงการนี้มาเราเห็นชัดเจนว่า เอ่อ หนึ่งในสงครามที่มันน่าจะเกิดขึ้นโลกอนาคตแน่ๆเนี่ยถ้าไม่นับสงครามการเงินสงครามไวรัสอีกเรื่องนึงก็คือสงครามสงครามน้ำ ถูกไหมอันนี้อันนี้ชัดเจนแน่ๆนะครับมันมันคงมาแน่ๆดังนั้น เอ่อนิยามก็ประมาณนี้นะครับสถานการณ์อนาคตถ้าฟังจากจากโยพูดมานี่คือ เอ่อมันคงจะมีสเตรสมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม ในมุมมองโย
ใช่ว่าตอนนี้
โยโยมองภาพไปแบบอนาคตแบบแรงๆมันจะถึงขั้นไหนบ้างวะเนี่ย
วันนี้ ผมว่าแรงๆเนี่ยผมว่าหลายๆโรงงานเองที่ที่ไม่ได้อยู่ในนิคมเนี่ยเริ่มลำบากแล้ว
อืม
เริ่ม
อืม
เริ่มเริ่ม shortage เริ่มขาดแคลนน้ำละเพราะไม่มีน้ำจะมา supply ไม่เหมือนนิคมถ้าเกิดในนิคมก็ยังมีมีวิธีการน้ำจัดการน้ำมาอย่างไรไปดึงแหล่งน้ำยังไงแต่ถ้าเกิดโรงงานที่ตั้ง
ใช่
individual หรือตั้งในพื้นที่ตัวเองเนี่ย ถ้าไม่มีการจัดการน้ำที่ดีไม่ไม่ได้วางแผนเรื่องน้ำเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วและท้ายสุดหนีไม่พ้นต้องมากระทบกระบวนการผลิตอย่างเช่นต้องหยุดบางโรงนี้ต้องหยุดผลิตเลยนะ
อืม
เป็นหลายโรง
เออเออโอ้โห
การผลิตเลยเพราะว่าไม่มีน้ำ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาถ้าเขาจัดการน้ำดีๆน้ำเสียที่เขาบอกน้ำทิ้งทั้งหลายเนี่ย
อืม อืม
ดึงกลับมาใช้เนี่ยเขาอาจจะต้องการน้ำที่มา
อืม
add เพิ่มหน่อยเดียว รวมทั้งถ้าเขามองเรื่องการจัดการน้ำฝนในพื้นในท้องที่เขาในพื้นที่เขาเขาก็สามารถจะจัดการน้ำของเขาได้ด้วยซ้ำ
อืม
แต่น้ำต่างๆนั้นพอปล่อยออกไปหมดปั๊บมันมีปัญหาละ
ครับ
อันนี้ยังไม่รวมถึงภาคอุตสาหกรรมที่ไปทะเลาะกับภาคเกษตร
อืม อืม
หรือว่าน้ำที่ไปใช้ในน้ำประปาในในเมืองกรุงกรุงเทพอีกณปัจจุบัน
ใช่
ซึ่งเท่าที่ตามตามข่าวอยู่ปีนี้น่าจะเริ่มมีปัญหาหนักแน่ในเรื่องโดยเฉพาะชาวกทมเราที่จะเอาน้ำมาผลิตน้ำประปา ต้มน้ำก่อนอย่างนี้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเริ่มสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือโดยสุดก็คือการขาดแคลนน้ำหรือการที่ไม่มองปัญหานี้แบบองค์รวมเนี่ย
ใช่ใช่
ท้ายสุดหนีไม่พ้นจะมากระทบภาคการผลิตของของธุรกิจของอุตสาหกรรมต่างๆอันนี้ในมุมมองผม
ครับ ครับโอ้ขอบคุณครับโยครับจริงๆจริงๆต้องบอกท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับอันนี้เป็นเป็นคำเตือนแล้วก็ผมว่าชัดเจนมากนะครับแล้วยิ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเราอยู่ในช่วงปรากฏการณ์ที่เป็น เราเรียกมันว่าลานินญาแล้วกัน นะครับคือลานินญาเนี่ยมันมันค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำนะ นะเราก็ยังเจอปัญหานี้อยู่ถ้ายังก็ยังคิดภาพไม่ออกเหมือนกันถ้าถ้าในปีหกห้าหกหกนะครับที่มันจะเข้าลูปของเอลนิโญซึ่งมันจะค่อนข้างแห้งแล้งเนี่ย เอ่อประเด็นเรื่องน้ำเนี่ยนะครับเหมือนที่ที่คุณโยพูดมาเนี่ยมันน่าจะกลับมามีบทบาทสำคัญ โอ้แค่แค่ปัจจุบันนี้มันยังหนักเลยเนาะอนาคตน่าจะหนักกว่านี้แน่ๆ
ปัญหาจริง
นะครับจริงจริงในรายการเรามีโอกาสคุยเรื่องน้ำประปาเค็มค่อนข้างเยอะคุยอะไรหลากหลายเรื่องนะครับนะที่มันเชื่อมโยงนะครับเอ่อเดี๋ยวถามโยในในประเด็นต่อไปต่อนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้
ครับ
เอ่อโยพูดเยอะเลยว่าเรื่องของการเอาน้ำทิ้งหรือเอาน้ำเสียกลับมาใช้ใหม่นะครับนะเลยอยากให้โยให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องเอ่อเทคโนโลยีหรือความเป็นไปได้ในปัจจุบันเป็นไปได้มันคงเป็นไปได้แหละนะในทางเทคนิคในทางเทคโนโลยีแต่ว่าแล้วราคาหรืออนาคตของมันมันจะเดินไปถึงจุดยังไงได้บ้างในมุมมองโยครับ
ถามถามเยี่ยมมากครับอาจารย์โอต้องต้องบอกว่าเป็นผมว่าในขณะเดียวกันที่เราขยายตัวในเรื่องของพัฒนาการทั้งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่างๆการแข่งขันทางภาคธุรกิจอะทำให้เทคโนโลยีต่างๆด้านนี้ก็เติบโตมาด้วยพอเติบโตมาสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีการพัฒนาการของเทคโนโลยีเนี่ยสูงขึ้น
อืม
มีการแข่งขันมากขึ้นซึ่งตรงนี้มันเป็นความโชคดีที่ทำเกิดขึ้นกับเราคือทำให้ราคา
ครับ
ของเทคโนโลยีอย่างเงี้ยต่างๆเหล่านี้ถูกลง ถูกลงมากครับปัจจุบันผมว่าถูก
อืม
เริ่มถ้าเทียบกับตอนที่เริ่มทำงานใหม่ๆเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วผมว่าถูกมาเป็นเป็นครึ่ง
เออเออ
แล้วก็ efficiency สูงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นโอ้โหถูกลงและ
อืม
efficiency สูงขึ้นมาก นี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ของของพัฒนาการในด้านนี้ปัจจุบันถ้าคำถามตอบคำถามอาจารย์โอว่าเทคโนโลยีมีอะไรบ้างเทคโนโลยีมีทั้งในเรื่องของ membrane ใน membrane มีการพัฒนาการไม่ว่าจะเป็น
ครับ
microfiltration ultrafiltration อาร์ โอ มีหลายๆแบรนด์ทั้งฟากแต่ก่อนจะมีแต่ฝั่งอเมริกา
อืม
ตอนนี้เรามีทั้งยุโรปก็เก่งเอเชียเราก็เก่งญี่ปุ่นก็เก่งเกาหลีก็เก่งจีนก็เริ่มมาเพราะฉะนั้นพอเอเชียมาไม่ต้องห่วงครับราคาลงลงแบบลงลงลงมาเรื่อยๆแน่นอน
อืม อืม ยิ่งยิ่งยิ่งจีนมานี่เขาเรียกว่าทุบฐานเลยวะ
ใช่ครับและฐานการผลิตต่างๆก็มาฝั่งเอเชียทั้งนั้นนะผมว่าตลาดผมเนี่ย
เออ อ่า
ไว้ กลับผลิตไปขายฝั่งนู้นได้ซ้ำขายฝั่งตะวันตก
อ่าครับ
ฝั่งฝั่งเรซิน ion exchange resin เทคโนโลยีปัจจุบันก็เก่งกันมากเก่งกันทำถูกลงด้วยแล้วก็สามารถเลือก selective ion ที่จะทำซึ่งตรงนี้ก็มีเราก็มีทำไปทำโปรเจกต์ recycle พวก heavy metal หรือ
อืม
โลหะที่มันมีคุณค่าแต่มันจะทิ้งน่ะจะทิ้งทำไมทำไมเราดึงพวกโลหะพวกนี้กลับเราก็สามารถเลือกเรซินที่มันมีความ
อืม อืม
selective แต่ละตัวแล้วก็เลือก condition ของของปฏิกิริยาเคมี ว่าว่าจะเลือกตัวไหนกลับมารีไซเคิลตัวนี้ก็ทำได้
ครับ อืม
รวมทั้งในเรื่องของการทำ ปัจจุบันพูดกันเยอะคือ membrane bioreactor เอ็ม บี อาร์
ครับอืม
ก็เริ่มมีซัพพลายเออร์หลายๆเจ้ามีนวัตกรรมมากขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ
membrane แข็งแรงขึ้นทนทานมากขึ้นทนสารเคมีทน oil ที่เป็นเป็นตัวประเด็นที่ทำให้ระบบมีปัญหาเราก็เลยสามารถที่จะออกแบบระบบทั้งบำบัดทางชีวภาพบวกกับกรองออกมาแล้วทำน้ำใสไม่มีเชื้อแบคทีเรียไม่มีเชื้อไวรัสแล้วก็กลับมาใช้ในกระบวนการ
อืม อืม
ผลิตหรือกระบวนการใช้น้ำของเราณปัจจุบันเทคโนโลยีไปไกลแล้วก็สามารถเอามานำเลือกเอามาใช้ได้เลยขึ้นอยู่ว่าเราจะ apply ใช้อย่างไรนะตรงนี้เป็นมุมมองว่าผมเนี่ยความโชคดีคนไทยหลายคนเก่งหลายคนนะครับผมเริ่มเริ่มมองเห็นว่าเริ่มมีการทำพวกนี้เก่งมากเราเริ่มเริ่มไปแข่งกับหลายๆบริษัทต่างประเทศได้
อืม ครับ ครับ
ครับ
นะเรียกว่าเอ่อคนไทยนี่ถ้าจะทำอะไรจริงจังนี่จริงๆไม่แพ้ไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้วนะครับแต่ขอให้เราเราเห็นเอ่อประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญร่วมกันแล้วก็ อ่ะร่วมรักสามัคคีกันทำนะครับ
ถูก ครับ
จริงๆเนี่ยฟังฟังโยพูดมาเมื่อกี้ก็นึกย้อนไปเนาะสมัยสมัยตอนตอนเราเรียนหนังสืออยู่เนี่ยนะเวลาเราพูดถึงเรื่องเอ่อ
อืม
membrane technology resin อะไรก็แล้วแต่เวลาอาจารย์สอนเราเราก็ลงท้ายด้วยราคาปัจจุบันมันยัง มันยังสูงมากเนาะ
ใช่
<laughs> ถูกไหมเออ
ใช่ไหมดู รวมทั้งจะหาตัวอย่างหรืออะไรจะมาทดลองหรือให้ดูไม่เห็นเลย
เออ ก็ไม่ค่อยมีนะ
ใช่แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าอยากจะเห็นอยากจะทดลองเนี่ยขอ
เออ
sample ไปขออะไรไป สามารถได้ sample ผมผมกล้าบอกว่าเกือบจะฟรีอย่างนี้เกือบจะฟรี อย่างที่บริษัทเนี่ยเรามีอยู่
ครับ
unit pilot study ทั้งหลาย ซึ่งก็ทำร่วมกับทางอาจารย์โอด้วยบอกว่า
ครับ
อยากจะทดลองตัวไหนมาที่บริษัทได้เลย เรามีทั้ง ยู เอฟ อาร์ โอ เอ็น เอฟ Adsorption จะเอาตัวไหนมามาทดลองร่วมกันได้เลย ซึ่งตรงนี้เราก็ลงทุนที่จะทำในการทำแอปพลิเคชันต่างๆ ร่วมร่วมกับทางจุฬาด้วยนะครับ
ครับ เยี่ยมเลยครับก็เรียกว่านะฮะ ของฟรีก็มีในโลก
อืม
<laughs> เราก็ทำด้วยกันได้
เขา เขาก็เขาก็คาดหวังทางซัพพลายเออร์เขาก็คาดหวังว่าถ้าเราทำเสร็จเขาก็จะขายต่อนั่นแหละ <laughs> เขาก็อยากให้
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ใช่ anyway ก็ก็ก็เรียกว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันนะครับมันมันก็ไม่ใช่ว่าเอ่อถ้าอาจารย์อยากทำวิจัยนะครับมีนักวิจัยน้องๆอยากมาทำแล้วผลสุดท้ายมันต้องโอ้มันก็ต้องลงทุนแล้วในอดีตมันต้องบอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับมันหาไอ้ไอ้พวกอย่างเงี้ยยากมากนะเออในการที่จะจะเอาให้นักวิจัยของเราเข้าไปสู่เอ่อจุดที่ที่มันใช้ได้งานจริงๆแล้วมันต่อต่อยอดได้นะครับก็เป็นโอกาสทองอันนี้ต้องต้องพูดจริงๆนะครับเอ่อ
ใช่
ถ้าถ้ามองฟังโยพูดมาอยากให้ทุกท่านคิดตามโรโตโอเหมือนกันนะครับว่าเอ่อยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะหาอะไรที่ที่มันมีบวกสามบวกได้บวกอย่างที่หนึ่งคือเฮ้ยราคาต่อหน่วยมันถูกลงอ่ะ
อืม
ถูกไหมเออมันก็ยากนะเออและสองคือเอ่อราคาต่อหน่วยถูกลงนะครับสองคือ efficiency ประสิทธิภาพมันดีขึ้น ถูกไหมบางทีการที่เราบอกว่าเราต้องอยากได้ประสิทธิภาพสูงขึ้นเราต้องจ่ายเงินเยอะขึ้นน่ะโยถูกไหมแต่ปัจจุบันนี้มันกลายเป็นว่าเออมันมันก็สวนทางกันเนาะนะส่วนอันที่สามเนี่ยคือทำแล้วมันก็สร้างแบรนด์สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรด้วยเพราะว่าปัจจุบันนี้บางทีปฏิเสธไม่ได้หรอกครับประชาชนเวลาเขาเห็นภาพอะไรก็เห็นภาพเอ้ยเอ้ยคุณเอาน้ำเอาอะไรพวกนี้กลับมาใช้ประโยชน์เหรออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็สร้าง
อืม อืม
branding นะสร้างการรับรู้ที่ดีกับกับนักลงทุนแล้วกันกับคนรุ่นใหม่นะครับในในสังคมได้เยอะ เอ่อโยโยครับเลยขออนุญาต คุยต่อนิดนึงเมื่อกี้เมื่อกี้โยไปแตะเรื่องเรื่องของเรื่อง เอ็ม บี อาร์ นะ membrane bioreactor ซึ่งแล้วก็ไปแตะเรื่องของน้ำมันเรื่องของอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม อืม
มันมันเป็นตัวที่ membrane มันไม่ชอบแล้วกันถูกไหม
อืมอืมใช่
อะไรที่มันมันมันเคลือบเคลือบเงี้ยนะเราจินตนาการภาพทุกฟังทุกผู้ชมเรามีกระดาษมาแผ่นหนึ่งเอาไอ้นี่มาแปะก็จบแล้วน้ำไม่มีทะลุแล้วนะ
อืม
โยโยไปแตะเรื่องไอ้ไอ้ไอ้เมื่อกี้มานิดนึงเนี่ยแล้วอยากถามต่อว่า เอ่อหนึ่งจุดที่
ครับ
ที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมหรือเรามักจะเห็นภาพแบบ เป็นชิ้นเป็นอันง่ายๆนะก็คือปั๊มน้ำมันอย่างนี้แล้วกันยกตัวอย่างปั๊มน้ำมันแล้วกันโยโยมีความคิดยังไงบ้างว่าจริงปั๊มน้ำมันนี่เราเดี๋ยวนี้ไป สองสามร้อย เมตรเราก็เจอปั๊มนึงแล้วนะ
ใช่
<laughs> มันเยอะมากนะและในและในอนาคต community ของปั๊มน้ำ
ตัวอย่าง ตัวอย่างนี่ก็ซื้อจากปั๊มน้ำมันมา
เออ community เอ่อของของปั๊มในอนาคตเนี่ย ยังมองว่ามันน่าจะเยอะกว่านี้อีกเพราะมันจะมีปั๊ม อี วี ขึ้นมาเพิ่ม ถูกไหม ดังนั้นมิติของน้ำเสียไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันหรือปั๊ม อี วี จริงๆมันก็อาจจะมีลักษณะของน้ำเสียไม่ได้ต่างกันหรอกแต่พูดง่ายๆคือจำนวนปั๊มมันจะเยอะขึ้นเมื่อจำนวนมันเยอะขึ้นแสดงน้ำเสียมันเยอะขึ้น
ถูก อืม
อืมโยโยคิดว่าไงบ้างเรื่องนี้
ถูกครับ มุมมองแรกเลยอาจารย์โอผมผมชวนมองงี้ดีกว่าผมมองผมชวนมุมมองว่าที่ที่อาจารย์โอมองว่ามีการขยายตัวเนี่ยผมเห็นด้วยเลยผมเห็นแบบโอ้ปัจจุบันเนี่ยแทบจะมหาศาลใช้คำนี้ดีกว่ามหาศาล
อืม อืม
มีการเติบโตอย่างมหาศาลมีการแข่งขันกันรุนแรง
ครับ
มีการแข่งขันกันรุนแรงมากรุนแรงถึงขนาดหลายเริ่มเริ่มมีเข้าเป็นตลาดหุ้นด้วยซ้ำอันนี้ผมชวนมองอย่างนี้ว่าปัจจุบันเนี่ยปั๊มน้ำมันเหล่านี้
อืม
ผมผมอาจจะผมอาจจะผิดก็ได้นะแต่ผมมองว่ามันไม่ใช่ปั๊มน้ำมันละผมมองว่ามันเป็น community mall ไปละ
อืมอืม
เพราะปั๊มน้ำมันเองเขาบอกคนที่ทำธุรกิจนี้เองเขาบอกเลยว่าธุรกิจน้ำมันเป็นธุรกิจที่แทบจะไม่ทำเงินอะไรให้เขาเลย
อ่า
เขาต้องไปขยายหาวิธีทำเงินด้วยวิธีอื่นเพราะฉะนั้นถ้าผมได้ชวนมองว่าเอ้ยลองมองว่าเอ้ยท่านี้มันเป็น
อืม
community mall อะ เขาเริ่มมองแบบนี้ในอดีตเราอาจจะมองเห็นว่าปั๊มน้ำมันคือคนเข้าไปเติมน้ำมัน เราเห็นพัฒนาการตอนนั้นเมื่อน่าจะสิบกว่าปีที่แล้วปั๊มเจ็ตใช่ไหมเริ่มมีปั๊มเจ็ตเข้ามาทำ
อ่าปั๊มเจ็ตปั๊มเจ็ต
ปั๊มเจ็ตเนี่ย
ใช่
branding ในตลาดโดยการทำห้องน้ำสะอาดเขาคิดว่าถ้าห้องน้ำสะอาดเดี๋ยวคนก็จะเข้าไปเติมน้ำมัน
อืม
คนก็จะไปแวะซึ่งก็จริงด้วยนะคนก็ไปแวะเติมไม่ได้เติมน้ำมันอ่ะฉี่ก่อนเข้าห้องน้ำก่อน
อืม เออเออ
แล้วก็ปริมาณการใช้น้ำก็ต้องเยอะนะถ้าคนแวะเยอะถูกไหมครับใช้น้ำเยอะน้ำทิ้งก็ต้องเยอะ
ครับ
ก็ค่อยแวะเติมน้ำมันแต่ปัจจุบันล่ะมันมันไม่ใช่แค่แวะเข้าห้องน้ำแล้วมันมีทั้ง food court ร้านอาหารเต็มไปหมดเลยไม่รู้ว่ารายการนี้เอ่ยเอ่ยแบรนด์ต่างๆได้หรือเปล่า
อืมได้ได้ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เอ่ย
<laughs> ได้ไม่มีปัญหา
ทั้งร้านกาแฟแบรนด์แฟรนไชส์ทั้งหลายครับ Starbucks Amazon เค เอฟ ซี แมคโดนัลด์ แฟรนไชส์ทั้งหลาย food เต็มไปหมดเลย มีสถานบริการน้ำมันเครื่องก็มี
อืม อืม
จน
อืม
หลายๆแบรนด์เริ่มคิดมองถึงว่าจะสร้างเป็นโรงแรมเลยด้วยซ้ำในปั๊มน้ำมัน เริ่มผมเริ่ม
ในอนาคตน่ะถ้าอีถ้าอีปั๊ม
อนาคตเนี่ย
อี วี มันมาเนี่ยร้านนวดขึ้นแน่นอนไม่บอกเลยเพราะว่ากว่ามันจะเติมเต็มไง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็เริ่ม
ถูกไหมเดี๋ยวนี้มันก็เยอะแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ก็เริ่ม เริ่มมีละเริ่มเรื่องร้านนวดเริ่มมองเป็นที่พักเริ่มมองเป็นโอ้โหหลายเรื่องแล้วก็ยังมีทั้งบางปั๊มไม่รู้อาจารย์โอเคยเห็นไหมมีถึงขนาดมีแบบน้ำตกหรือบ่อปลาแบบสวยๆโชว์เป็นแลนเป็นแลนด์มาร์คที่มากันละ
เออ อืม ใช่
หรือว่ามีต้นไม้เนี่ยแบบไม้ป่านะพยุงสักเริ่มมาเต็มเลยมันแบบโอ้โหโชว์ branding ชัดเจน
อืม อืม <chuckles> เออเออ
เมื่อผมมองแบบนี้ผมสิ่งที่ผมมองเห็นคืออะไรผมมองว่าโอ้ถ้ามันมี activity ขนาดนี้มันใช้น้ำขนาดไหน
อืม
ถึงแรกผมมองเลยเพราะว่าน้ำก็ต้องมาตามตามสิ่งที่มันเติบโตแบบนี้ครับถัดมาคือคนที่เข้าไปใช้แหละเยอะขนาดไหน
อืม อืม อืม
ผมมองว่าหลายๆปั๊มเนี่ย ผมว่าคนอาจจะไปเดินมากกว่าห้างบางห้างด้วยซ้ำ
<chuckles> จริงจริงเป็นไปได้ <chuckles>
จริงไหมถ้าไม่มีโควิดเนี่ยผมบางทีเราเคยเดินทางต่างจังหวัดบางทีเราอาจจะแวะปั๊มปั๊มนี้น่าเข้าจังใหญ่เข้าไปเนี่ยโอ้โหพื้นที่แบบกว้างใหญ่มหาศาลยังหาที่จอดรถไม่ได้เลย
ใช่ใช่
ต้องปั๊มอื่นแล้วเนี่ยคิดดูครับแล้วคนเดินทางกันยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนั้นน่ะมันจะขนาดไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือการใช้น้ำทั้งกิจกรรมที่ใช้น้ำโดยตรงเอามาประกอบอาหารทำประกอบนู่นประกอบนี่หรือมาใช้ในห้องน้ำที่คนไปแวะหรือมาใช้รดน้ำต้นไม้ใช้บ่อปลาอะไรต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะใช้น้ำเยอะขนาดไหนมหาศาลขนาดไหน
อืมอืม
แล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับสิ่งที่ตามมาคือแล้วน้ำทิ้งเหล่านี้ล่ะที่บอกว่าเป็นน้ำทิ้งเนี่ยจะเยอะขนาดไหน
อืม
แล้วน้ำทิ้งเหล่านี้มันเป็นน้ำเสียหรือยังมีคนลงไปดูหรือยังน้ำทิ้งเหล่านี้มันเป็นน้ำเสียหรือยังแล้วในแต่ละยูนิต
อืม หรือแม้กระทั่งที่ทิ้งไปผ่านมาตรฐานหรือเปล่า
ใช่
ถูกไหมในอดีตมันอาจจะมันจะโอเคนะแต่ปัจจุบันก็เป็นประเด็นที่น่าคิดเหมือนกันเออ
ถูกมาก ผมผมเคยลองเข้าไป search Google เล่นๆนะฮะพิมพ์แค่ว่าน้ำเสียปั๊มน้ำมันก็เริ่มเจอภาพเจอข่าวเจออะไรแบบโอ้เริ่มเริ่มมาเยอะเพราะเพราะปั๊มน้ำมันไม่มีทางเข้าไปอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมถูกไหมครับ
เออ ครับ อ่าถูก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 
มันต้องอยู่ริมถนนมันต้องอยู่ริมถนนและและก็
เออ เออเออ
จะจัดการน้ำยังไงเพื่อจะปล่อยลงสาธารณะสาธารณะก็รอบข้างก็ต้องมีนาข้าวต้องมีพื้นที่ชาวบ้านอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น
ใช่ แล้วแล้วมันมี มันมีประชาชนเข้ามาเป็น witness เยอะเนาะ
เออเห็นแน่นอน
นะในการที่เห็นนะ มันเห็นชัดๆอ่ะอืม
ไม่มี คือถ้าเกิดน้ำเยอะขนาดนั้นไม่มีทางที่อยู่ดีแอบแอบปล่อยอย่างเงี้ยหรือฝนตกแล้วปล่อยทำไม่ได้แน่
เออ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เห็นชัดเจนและชัดแจ้งแน่นอนผมผมชวนมองว่ามันมันไม่ใช่ปั๊มน้ำมันแล้วตอนนี้มันคือเป็น community mall เป็นอะไรที่ ที่ใหญ่ซึ่งมี activity ต่างๆเยอะมาก นะครับนี่นี่คือสิ่งที่ผมชวนมอง
เออ จริงๆจริงฟังโยพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยในยุคก่อนสิบกว่าปีที่แล้วแข่งกันที่เอ่อห้องน้ำสะอาด นะ
อืม
ในช่วงประมาณห้าปีที่ผ่านมาอาจจะแข่งกันใครมี มีร้านแฟรนไชส์เยอะกว่ากัน นะดึงดูดคนแต่หลังจากนี้หลังจากโควิดอาจจะต้องแข่งกันด้วยใครเอ่อรีไซเคิลน้ำ
ใช่
อ่ะถูกไหมเออใครมีประเด็นในเรื่องความยั่งยืนในเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เจ๋งกว่ากัน
อืม ถูก ถูกครับ
อ่าถูกไหมมันอาจจะอาจจะเป็นจุดที่เป็น drop point ในการเอาคนเอาขยะพลาสติกอะไรพวกนี้มาเก็บรวมถูกไหมครับในเรื่องของน้ำเสียเอ้ยมีการเอ่อรีไซเคิลน้ำนำน้ำทิ้งกลับมาเป็นน้ำใช้น้ำตรงน้ำตกหรืออะไรต่างๆมันมันอาจจะเกิดมิติอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ ใช่
ถามโยจริงๆเราเหลือเวลาประมาณสองนาทีนั่นเองถามโยแบบจากประสบการณ์ที่ผ่านมาสั้นๆเลยอ่ะ คือจากน้ำอุจจาระปัสสาวะหรือน้ำอะไรที่พูดมาเนี่ยมันกลับมาจนกระทั่งเป็นน้ำแบบดีได้เลยในในเลเวลไหนได้บ้างในความคิดโย
ผมผมคิดว่ามันเอากลับมาใช้หรือใช้ดื่มได้เลยด้วยซ้ำถ้าถ้าอาจารย์โอหรือว่าผมว่าน่าจะมีหน่วยงานหลายหน่วยได้ไปดูงาน
เออ
New Water ที่สิงคโปร์ที่เขาทำเป็นการรีไซเคิลน้ำหรือดื่มเขาซื้อเขาซื้อน้ำ
อืม ไปดื่มมาแล้วไปดื่มมาแล้วไปดื่มมาแล้ว
เขาซื้อน้ำเสียจากจากมาเลตอนนั้นแล้วก็เอามาทำแล้วก็รีไซเคิลกลับเพื่อใช้ในเกาะเขาแล้วเขาก็ทำเป็นสถานที่เพื่อเปิดให้คนเข้ามาดูงานชมงานแล้วก็มีคนไปดูเยอะแยะแต่ของเราเองผมเลยมองว่าเอ๊ะทำไมเราไม่รายใหญ่ๆทั้งหลายรวมทั้งภาคเนี่ยที่อาจารย์โอเชิญเนี่ยดีมากวิชาการมาร่วมกันทำภาคธุรกิจร่วมทำเจ้าของธุรกิจมองเรื่อง branding ที่อาจารย์โอมองครับมาร่วมกันตรงเนี้ยแล้วก็สร้างจะสร้างอย่างปตทก็เคยคิดแคมเปญ
เออ ใช่ อืม ครับ อืม
Life Station คราวนี้มานิยามคำว่า
อืม
Life Station กันดีกว่าว่าว่าเราจะทำอย่างไรเราจะสร้าง
อืม
community เนี่ยอย่างไรเพื่อให้มันมีระบบที่ทันสมัยจริงๆระบบพวกนี้มันดูดีมากนะครับที่อาจารย์โอคุยกันอ่ะ เอ็ม บี อาร์ Recycle พวกนี้มันดูดีแล้วมันโชว์ได้มันเป็น art อย่างหนึ่งที่ว่าโชว์
ใช่
พอโชว์ออกมาปั๊บเนี่ยมันสวยมันโชว์ได้ branding มันได้เนี่ย
อืม
คนไทยหลายคนที่ไปก็อาจจะอยากไปดูปั๊มนี้เพราะมันมีแบบนี้ก็ได้เฮ้ยมันสวยนะแล้วเกิด
อืมใช่ มันมันเป็นจุดเรียนรู้ของของเด็กที่ถึงจุดหนึ่งคุณครูอาจจะต้องพาเด็กไปดูงานก็ได้นะ
ใช่เกิดเป็น พาไปดูแล้วใกล้ใกล้โรงเรียนนี้ใกล้มหาลัยนี้ใกล้เป็นจุดที่คนมาดูกลายเป็นว่าแล้วคนที่ดูก็เกิดโอ้มันสวยมันเจ๋งอะแล้วมันก็เอ๊ะเราก็ทำได้นะมันก็เกิด
อืม ใช่ อืม
ความภูมิใจได้ทำว่าเอ๊ะคนไทยด้วยกัน Innovation Engineer และเจ้าของธุรกิจ
ครับ
มองมุมทั้งด้านสิ่งแวดล้อมมองต่างๆแล้วก็ร่วมกันทำผมว่าภาพเนี้ย
ครับ
มันน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆฝ่ายที่ที่ถ้าจะทำตรงนี้ร่วมกันเกิดมาได้นะครับ
เยี่ยมเลยครับโยครับก็ให้กำลังใจฮะเดี๋ยวเราสองคนคงมีโอกาสได้มาร่วมทำวิจัยทำอะไรด้วยกันในเรื่องนี้
ด้วยเยี่ยม
นะครับก็หวังว่าเพราะเพราะจริงๆด้วยความตั้งใจผมคิดว่าด้วยเราสองคนก็ เอ่อคงคงทำตามแนวปณิธานนะตามรอยพระองค์ท่านนะครับตามรูปที่อยู่ข้างหลังที่โย นะวางไว้นะครับนะก็คือเรื่องของน้ำนะพระองค์ท่านเอ่อให้ความสำคัญกับน้ำกับดินนะครับนั่นคือรากฐานของของทุกชีวิตนะครับของพระสงฆ์นิกรคนไทยที่พระองค์ท่าน
ครับ
นะครับดูแลมาตลอดนะพระชนชีพนะก็เราสองคนนะครับก็คงต้อง รวมถึงท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับก็ต้องมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการทำสิ่งนี้ครับก็รายการ envi insider วันนี้ครับโยครับ เวลาผ่านรวดเร็วมากต้องขอบคุณคุณโยมากนะครับคุณอนุวัฒน์ประพันธ์ครับที่วันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยแล้วก็ได้เห็นอนาคตเห็นมุมมองอะไรอีกเยอะเลยเดี๋ยวอนาคตเนี่ยคงมีโอกาสได้เชิญโยมา
ครับผม
พูดคุยกันเพิ่มเติมเนาะมาลง insight คิดว่าน่าจะมีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วมันเทคโนโลยีมันใส่นู่นนี่นั่นยังไงนะโอเคนะโยเนาะ
ยินดีมากครับ ยินดีมากครับอาจารย์โอครับผม
นะครับ ได้ถือซะว่าวันนี้มาเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะฮะอ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตอนต่อไปนะก็
ได้ครับ
register มาเป็นของเพื่อนดอกเตอร์โอแล้วแล้วเดี๋ยวได้มาคุยกันต่อครับวันนี้ขอบคุณคุณโยอนุวัตรประพันธ์ครับจากบริษัทอิชิตะมากครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ เอ่อ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกลับมาพบกับรายการ envi insider ของเรานะครับ จดไว้ครับ เป็นหนึ่งรายการที่ฟังง่ายฟังดีนะครับ แล้วก็สร้างทัศนคติดีๆให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่และคนไทยทุกคนครับ วันนี้เราสองคนขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ